อัปเดตหน้างานครับ ดีดยกบ้านปูน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม นะครับ
ไป
เป้าหมายอยู่ที่3 เมตรครับ ระดับที่3 เมตร ตอนนี้ก็
เดี๋ยวบีบไงบีบน้อยมากเนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
เอาว่าอะไรไปนี่เอาบีบไงบีบ
เอาไม่ห้องวะ
เอาบีบน้อยมั้ย
เอาไอ้ เกียรติได้เลยเนาะ
16
ลงไปเนี่ย
เนาะเนาะ
ไปครับ
ของใช้เราไม่หรอก
พอดีเลย สอง
ตอนนี้ช่างกำลัง
เดี๋ยวจะบอกฟังครับ
เปลี่ยนต่อแม่แรงครับ ช่างคิว จับบันไดดีๆครับ
เหลืออยู่สี่เหลืออยู่แปด
สอง
เดี๋ยว
อันนี้คือน้ำมันไหลเหรอ
ตอนนี้ คุณบอล007กำลังต่อแม่แรงอยู่นะครับ โดยมีช่างคิวเป็นผู้ช่วย
โอ้ย
เอาช่วยกัน มีผู้ช่วย
หัวไปก็ไปทุบลงไป
บ้านหลังนี้ก็ดีดขึ้นประมาณ3 เมตรครับ เป็นเป้าหมายที่ยกให้ได้3 เมตรนะครับ
ยอดได้ที่กี่รถนี้ ยังเอาเดี๋ยวเอา
เย็ดเอาหมวกกันมาใส่ไหมเย็ด
นี่เลย
เอาไม่ใส่หมวกกันนะมึง
บ่ผู้ใดใส่หมวกใครปะ
เอาหัวหน้าเอส
ครับผม
หัวหน้าเอสไปเอาหมวกมาใส่
ครับครับครับ
มันจังเข่าไปโอ้ยหัวหน้าจังนี้จัง
เดี๋ยวเอาหมวกครับ
บ่ใส่หมวก
หมวกใครที่ใส่
ใส่มาใส่มา
เอาต้นนั้นทุกไปเห็นมันแล้ว
พนักงานแดงที่
มันเหยียบลงเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยมัน เรื่องมันใส่
กินน้อยขึ้น ไม่ถึงเลย
ได้แล้ว
ตอนนี้ทีมช่างกำลัง
เบอร์จะมารับน้ำว่าละเอียดจะยังออกของ
แบ่งกันต่อแม่แรงครับ
จะแบบบินตลอดน้ำจิตทาง จากนี้ ตั้งมา
สวัสดีครับหัวหน้าครับหัวหน้าเอส ทางไหนได้บ่
จับผิดทาง
หัวหน้าจังได้จับบ่ถือฮอตจะรับรันได้รับน้ำนะ อ๋อหรือว่า ได้บ่ครับ
ได้ครับได้
อ๋อ
นี่แค่เดี๋ยวจะไปเอาไปพูดเดี๋ยวก็ได้แต่ไป พูดขายนึงน่ะ ตายรถ ไปที่หน้ารถของร้อยที่ของร้าน
สนใจติดต่อช่างได้นะครับ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยบ่เนาะ
ดีดยกบ้านยกศาลายกโบสถ์ยก
หลังร้านอยู่นะหลังร้านอยู่ภาค
วิหารนะครับ เคลื่อนย้าย
เดี๋ยวพูดจะไปนอกแว่นตา
อาคารต่างๆครับ ยินดีบริการทั่วประเทศ
สีดำแล้ว
นะครับ
เอาใส่สีดำเลยนะ
โดยช่างผู้ชำนาญการและ มืออาชีพ
สีดำที่ว่าพุ่นละคางนี่ก็
หลังนี้ก็ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ
ตามเร็วเร็วมันจบไรรถก้อนนั่นน่ะเร็ว
อันนี้เจ้าของบ้านเขาอยู่อเมริกานะครับ เขา
พูดระดับน้ำนะนี่ต้น
เชื่อใน
เร็วเร็วจะไป
เชื่อมั่นในความมีความเชื่อถือในการ ในผลงานของเราก็เลย
ไปบุญย่างอ้อมไปตั้งนาเพื่อนบุญอ้อมไปบุญ
ติดต่อ กันทางโทรศัพท์ แล้วก็ มาดีดมาทำการดีดให้ได้เลยครับ
เนี่ยหัว ไป ย่างอ้อมไปด้านหาเด็กหาไป อะไรไปเขา เห็นบ่
สนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0847883961 เบอร์ ID Line ด้วยครับ แล้วก็ 0956484391
อายุ
093
เส้นเลยนะ
503 9996 91 อีกประมาณ 40 เซนครับ
40 เซน40 เซน
ครับ
40 เซนก็โอเค
พอจะได้ระดับที่ 3 เมตร
อะไรกันตื่นกันเนี่ย
แอดกล้องไม่เข้า
ใจร้าย
สวัสดีครับ ช่างแบ็คช่างยอด
เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับ
สุดยอด เรียบร้อยดี เหลือนี่ครับ อีกเบอร์ 7นะครับ ยังไม่ได้
ระวังไม่ตกใส่หัวนะครับระวังไม่ตกใส่หัว
ต่อไม่แรงเลย
เอาอะไรใส่ครับ ตัวนี้
ไม่ใส่ครับมาตีคนว่า
รอตัวว่าไงลูก
เราว่าอีสานไม่เป็นนะ
เดี๋ยวเบอร์หาก่อน
เอาช่างเอสช่างเอส
ดิมตัวนั้น
รับงานทั่วประเทศไหมครับ
ทั่วประเทศครับ
ดิมนะบอดิมไปเอาไม้ไปที่นี่โอ้
หางานก็เป็นเรื่อง
ขันว่าใส่หมวกก็จะต่ำเล็กเลยเด้อ
มันสิบิน
มันเป็นที่หกแล้วเนี่ย
หมอคิดแตก หางานยก
หมดเลย อ๋อไอ้บอล
ยกขึ้นแล้วสวยแล้วครับบ้านหลังนี้
ไอ้รู้ลูกจ้างรถ มีเอาลูกบอลลูกตั้งมีแม่ลูกตั้งจ๋าใช้รถนี้ไหม
เอามันบ่ให้
อันนี้เรา
มาขนาด
ยกระดับ ได้3 เมตร
นี่เรียกว่าเนี่ยนับ คือมาทีแรกก็เอาไปแลกเลยล่ะ
อันนี้ก็คือ ตู้ควบคุม
ล้าง ทางไหน ยอด
ควบคุมแม่แรงทั้งหมด
หัวหน้าจะยกกันนะประตู นี่หัวหน้าจะยกนะ
นางนี่ไปน้ำลูกตั้งแหละ
ด้วยระบบไฮดรอลิกครับ
เดี๋ยวยิงง่ายเนาะ เฮ้ย รถระเบิดถอดยิงง่ายยิงง่าย
สนใจติดต่อทีมงานได้นะครับ และยินดีบริการนะครับ รับงานทั่วประเทศครับผม อันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็ดีดขึ้นแล้วก็สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะทำการหล่อเสาด้วยเสาขนาดหน้า 30 คูณ 30 ครับ ใช้เหล็ก 12 มิล 8 เส้นต่อ 1 เสานะครับ นั่นก็คือสเปคมาตรฐานของ บ้านปูน ที่ดีดในระดับ 3 เมตรนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ ผลงานของเรานะครับ